ขอหั่นมะนาวได้ปะ
เอามาดิ
ฉันเรียนมาตอนป .4
1 นาทีสุดท้าย
เฮ้ยไปเลยไปเลย
ที่เราสนิทกันเนี่ยเราเคยทะเลาะกันไหม
โอ้
อยู่ดีมันจิกหัวกันอะแล้วมันดึงหัวกันเงี้ยจนเธอต้องบอกว่าหยุด
สวัสดีค่ะ พวกเรา RedSpin ค่ะ
แพร RedSpin ค่ะ
เปเป้ RedSpin ค่ะ
พิมมี่ RedSpin ค่ะ
ปอเช่ RedSpin ค่ะ
ไดอารี่ RedSpin ค่ะ
ตอนนี้พวกเรา RedSpin ทั้ง 5 คนนะคะ ก็อยู่ในช่อง Candy นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราแดงปั่นนะคะ ก็จะมาปั่นในรายการ To Do List หาทำประจำวันค่ะ
แล้วเกมของเรามีชื่อว่าอะไรคะ
ปั่นแค่ไหนถามใจเธอดู
รู้สึกยังไงบ้างสำหรับโจทย์ที่แต่ละคนได้รับ
ขอยากกว่านี้ค่ะ
แต่เมื่อกี้บอกว่า ยากจริง เอามะเขือเทศ
ต้องหั่นเท่าไหร่หั่นประมาณไหนอะ
เอาใส่น้ำอันนั้นไปอ่ะอันนั้นอะ
เดี๋ยวดิ
น้ำอะไร
ไม่งั้นเอาส้มมาคั้นก่อนไหม
เออเอาส้มคั้นไป เอามา
อุ้ยมีแต่ผักอ่ะ
ก็ผล
ไม่เดี๋ยวใส่ผลไม้ด้วยไง
เอานี้ challenge ได้ไหมคะ ได้หลีบรอกโคลีหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
อุ้ยยังไม่ได้ปั่นเลยต้องกินเลย
อะไร
อยากลองปั่น
เมื่อกี้มีอะไรบ้างแล้วอะมีมะเขือเทศมีนี้มี
challenge ได้ไหมคะเปเป้ได้ภารกิจหั่นหรือเปล่าคะ
ขอหั่นมะนาวได้ปะ
เอามาดิ
ฉันเรียนมาตอนป .4
เอาอันนี้แยก
ป.4 เลยเหรอ
ป.4 ไอหลีอะน่ากลัว
อยากหั่นบ้าง
อยากหั่นมะนาว
ไม่ให้หั่น
ขอลองหั่น
ฉันไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ
น้องหลีเรียนหั่นมะนาว
เก็บไว้กินเหรอ
คนละกึบคนละกึบ
เออ
เราเก็บถ้วยนี้ไว้ไว้เรากิน
มาถึงเราเอา
challenge ค่ะไดหลีหลีบีบมะนาวอย่างเงี้ยหลีพูดอย่างเงี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ถูก
ทำไมไม่ถูกอ่ะ
เพราะว่าภารกิจมันซับซ้อนกว่านั้น มันไม่ได้แบบแค่บีบมะนาวใส่
พี่เขาเปิดเพลงได้ไหมคะ <laughs> มันเงียบเกินไปนิดนึงอ่ะ
ช่วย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 นี่ไงมันไอ้นี่แล้วเอาเนี่ยอ่ะ
เอานี่มันนี่ หรอ
มีเพลงมาแล้วมีเพลงแล้ว
Hey boy
ให้บอย
เอาอันนี้ได้ป่ะอยาก
ฉันไม่แค่ต้องเริ่ม
ต้องเริ่มทำใจ
โอ้
เป็นไรอันนี้เลยอันนี้คืออะไร
เธอมาจอบเป็นสีอะไรวะเนี่ย
น้ำแดงพี่เป้ใส่ไปแล้วน้ำแดงอ่ะ
เอาปีโป้ใส่ปีโป้
เอาใส่อันนี้เลย ใครนะเช่กินใช่ไหม
พี่เป้ก็กิน
ใครก็ใส่มะนาวด้วย
ใส่น้ำแดงเข้าไปอีก
challenge พี่พิมพ์ป้อนขนมให้เช่
ถูกต้องไหมคะพิมพ์
มันหูไม่หมดอ่ะ
แสดงว่าผิด
วายเช่กี่รอบเรานับปะเนี่ย
ใกล้หมดเวลาแล้วนะภารกิจใครยังไม่สำเร็จรีบทำนะใกล้
อย่าพึ่ง
หนูไม่รู้อ่ะ
หมดเวลาแล้ว
เพราะพวกเราคือใครคะ ไม่มีใครตอบเลยเพราะพวกเราคือ
ก็ไม่ต้องหมดเวลาแล้ว
เพราะเราคือ
แดงปั่น
เย้
challenge ค่ะ
พี่
ในหลี ได้ให้พูดว่าเพราะพวกเราคือแดงปั่น
นายหลีได้รับโจทย์ให้พูดคำว่าแดงปั่นค่ะ
แต่พี่แพรบอกเพราะพวกเราคือแดงป่านพี่แพรมั่ว
ไม่ได้ ก็มันมีแดงปั่นเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวพี่แพรผิด
กรรมการว่าไงคะ
ในหลีใครไม่รักหลีแต่พี่พิมรักหลีนะว้ายได้
ทำไมอ่ะก็พี่แพรพูดผิดอ่ะ
1 นาทีสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ใช้มือเลยได้ไหมเนี่ย
ยังไงคุณก็กินอยู่แล้วครับ
เสียบปลั๊กแล้วใช่ไหมอ่ะ
อยากปั่นอะ
ไม่
เปิดไม่ได้
ปั่นก็ไม่ได้หั่นปั่นก็ไม่ได้ปั่นหั่นก็ไม่ได้
เปิดไม่ได้
ไม่ต้องปั่นไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
หั่น
อยู่นิ่ง
พอเราเจ็บ
อยู่นิ่ง
ยอมใจ
พี่แพร
เมื่อกี้นายหลีจะ challenge อะไรคะ
คะ
อ๋อพี่แพรได้เป็นคนปั่น
เอ้ยทำนะ
แบบอยากปั่น
จริงไหมคะ
ค่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ พี่พิมพ์
คัน
พันน้ำส้มพัน
ไม่ใช่ ใช่กินกี่แก้วอ่ะ
เธอ4 แก้วละ
จริงปะเนี่ย เออตอนนี้เราจบเกมกันแล้ว
ตบมือแบบไม่ดีใจเท่าไหร่เพราะว่าต้องโดนกิน
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยโอเคแต่ว่าใครกินมากกินน้อยเราจะมีผลคะแนน
ก็ต้องมาดูกันโอ้ ยปิดแล้วไปเถอะ
อุ้ย
ไหนเป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่เป้นะคะ1 แก้ว พี่แพร2
พี่แพร
แก้วพี่พิมพ์1 แก้วไดอารี่2แก้วและ
ปอร์เช่เหรอคะ
5 แก้วค่ะ
ปอเช่ 5 แก้ว
ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะบทลงโทษลงมาแล้วค่ะ
คือสีมันน่า
พอมันแยกฉันนะ
ไม่เอา
น่ากลัว
เขาใส่น้ำเยอะไปนิดนึงมาเลย
อุ้ยลดได้ไหม
หยิบไปตามจำนวนแก้วที่แต่ละคนต้องกินเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
เย้
หนูใช่ไหม
ใช่
โอเค
ต้องหมดแก้วทีเดียว one shot
กินหมดแก้วเลยเหรอนึกว่าจะแบบตัด
ไม่หมดแก้วไปเลย
ก็ไม่ได้แย่ปะ
หลีบอกว่าตอนแรกแต่แล้วมันโอเคไม่ใช่หรอ
ไม่เราก็กินวนหรือว่ากินต้องกินสองแก้วหมดเลยเหรอ
สองแก้วหมดสิ
เฮ้ยทำไมเธอดูกินง่ายอะ
กินให้มันหมดไป มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าไม่ใส่น้ำแดงจะดีมาก
หนึ่งสองสาม
กินทีเดียวเลยกินทีเดียวเลย
กินทีเดียวเลย
มันชอบ
ใครบอกไม่แย่เหรอ
มัน
ไม่ต้องกินแบบพรวดเดียวอ่ะ
อย่าหายใจ
เออ
อย่าหายใจด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเฮ้ยฉันว่ามันได้นะ
ใช่
มันกินได้แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่กิน
มันเป็นรสใช่
ไม่กินดีกว่า
ภารกิจวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน
เย้
แต่ว่าเรายังไม่จบนะคะเพราะว่าพี่ๆทุกคนจะได้กินหมดเลยเพราะในเหยือกยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลย
RedSpin เดบิวต์มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่3แล้วค่ะ
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากแบบทั้งด้านของเรื่องแบบพวกร้องอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ได้แบบเขาเรียกอะไรอะความรู้พื้นฐานชีวิตอะ
ใช่แล้วก็ได้แบบ
แต่เอาจริงๆพวกเรารู้สึกว่ามันเร็วมากนะ 3 ปีแป๊บเดียวเองอะอยู่ๆก็3
ใช่ค่ะ
3 ปีแล้วเหรอ
ปีแล้วเหรอเออใช่
รู้ตัวอีกทีร้อง Friend Zone มา3ปีแล้ว
ใช่ค่ะรู้สึกแก่นิดนึง
จะคิดว่าเราอะโตขึ้นยังไงบ้าง
เรียกว่าโตขึ้นในทุกด้านดีกว่าค่ะเพราะว่าทั้งเรื่องของแบบในฐานะของเด็กธรรมดาคนหนึงเป็นนักเรียนเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการทำงานเราก็จะได้แบบประสบการณ์จากการทำงานมาใช้ในเรื่องของแบบเรื่องการเรียนด้วยแล้วก็ไหนจะมีแบบเรื่องของศิลปินที่เราแบบว่าพัฒนาตัวเองในแบบในฐานะนี้ด้วยค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาก็เมื่อก่อนเช่ก็ในส่วนตัวเช่ก็จะเป็นคนแบบขี้อายมากแล้วก็พอใน3 ปีเนี้ยก็แบบรู้สึกว่าตัวเองเริ่มกล้าแสดงออกขึ้นมาทุกคนเริ่มกล้าแสดงออกแบบ กล้ามากขึ้นค่ะใช่
จากวันแรกที่ร้องไห้
ใช่
กากันขึ้นแล้วเลย
3 ปีมันก็ถือว่าแบบเราเดย์มาสักพักแล้วใช่ไหมแล้วช่วงเนี้ยก็ยิ่งมีแบบว่าบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปที่แบบว่าเดย์ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยทุกคนแบบมีความกดดันบ้างไหมที่มีวงใหม่ๆเดย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเราดีใจมากกว่าที่แบบมีเพื่อนร่วมทาง
ใช่ค่ะ
แบบ T-Pop มีคนรู้จักมากขึ้น
ใช่ ดีใจที่แบบว่าตอนเนี้ย T-Pop ก็แบบเป็นกำลังมาด้วยแล้วเราก็คืออยู่ในวงการ T-Pop ด้วยก็ดีใจที่กระแส T-Pop แบบดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีแบบวงอื่นเติบโตขึ้นแล้ว
แบบขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็ดีขึ้นแต่ว่าถ้าพูดถึงความกดดันคือเราไม่ได้กดดันที่กับวงอื่นอยู่แล้วเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้แบบแข่ง
เราไม่ได้เปรียบเทียบ
กับวงอื่นเราไม่ได้เปรียบเทียบกับวงอื่นแต่ว่าเราแข่งกับตัวเองมากกว่าว่าเราต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆความกดดันก็อาจจะมีอยู่บ้างแล้วแบบกดดันที่แบบเฮ้ยเราต้องดีขึ้นกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแบบต่อยอดตัวเองขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนตัวแล้วแบบทุกคนอ่ะมีวิธีการฝึกซ้อมหรือว่าแบบพัฒนา skill ด้านต่างๆของตัวเองยังไงบ้างคะ
ไปซ้อมมีซ้อมเต้นมีซ้อมเต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังเลิกเรียนอย่างช่วงนี้ก็จะมีแบบเปิดเทอมกันเลยค่ะก็จะไปซ้อมหลังเลิกเรียนซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมโชว์ซ้อมเพลงของเราอะค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าไปเรียนร้องเพลงเพิ่มหรือว่าเรียนเต้นเพิ่ม
เราแบ่งเวลากันยังไงวะแบบว่าซ้อมด้วยเรียนด้วยมี trick ในการแบ่งเวลาปะ
ไม่เรียนเลยค่ะ
ไม่ใช่ ปลอมมากทำปลอมมากไม่เรียนเลยค่ะ
เลเวลความสนิทในวงกันเองแต่ละคนให้เท่าไหร่
โอ้
โห เกินค่ะคือเลิกคบไม่ได้เขารู้ความลับเยอะเกิน
จริง
ตลอดชีวิตนั่นแหละค่ะ
คือมันเหมือนแบบยิ่งกว่าเพื่อนอะคือเราแบบบางวันเรามาเราก็ไม่ได้ทักกัน เพราะว่าเหมือนเราชินที่จะแบบว่าเดินเดินกันแล้วก็แบบมานั่งแบบต่างคน
คือนั่งอยู่เงียบๆด้วยกันก็ยังได้
มานานมากกว่า 3 ปีที่เดบิวต์เพราะว่าเรามีช่วงเวลาในการเป็น
trainee
ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนเป็นเด็กฝึกเราก็อยู่ด้วยกันตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบเที่ยงวันยันเที่ยงคืนในทุกๆวันมันก็เลยทำให้เหมือนเราแบบผูกพันกันมากสนิทกันมาก
เหมือนเป็นครอบครัวอุ้ย
ใช่เพราะว่าแบบทางครอบครัวของแต่ละคนเลยก็ support กันพวกเราก็จะแบบเหมือนทำนู่นทำนี่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่เราสนิทกันเนี่ยเราเคยทะเลาะกันบ้างไหม
โอ้ ตอนนี้ก็ทะเลาะกันอยู่
จริง
ตีกันทุกวันแบบ
ใช่ค่ะ
บางครั้งก็ตีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าทะเลาะจริงๆเลยอะจะไม่ค่อยมีเพราะเหมือนแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
เรา
งอน
เฉลี่ยเพราะแบบมันจะมีคนยอมคนไม่ยอมคนฟังคนไม่ฟังบ้าง แต่ว่าก็คือ
ในบางแต่ละเรื่อง
ในแต่ละเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าถ้าคนในคนนึงแบบรู้สึกว่า mood อารมณ์มันไม่ดีหรือว่าแบบมันจะแบบเหมือนมีรังสีแผ่ออกมา สมมติว่าเป้เดินเข้ามาแล้วแบบนิ่ง
ไม่เริ่มไม่ได้แล้ว
ทางห้องก็จะแบบ
เริ่มมองหน้ากัน
มองหน้ากันแล้วก็
ชวน
บางทีอาจจะแบบ
คุยชวนอะไร
คุยแต่ถ้าชวนคุยแล้วยังไม่ดีก็อ่ะปล่อยก่อน
แต่สักพักก็จะดีขึ้นแล้วก็
แต่ถ้าทะเลาะกันแบบว่าตบตีกระชากดึงหัว
อันนั้นไหม
เช่กับ
อ๋อ
บ้าง
ก็เราจะปฏิเสธ
เป็นการหยอกล้อกัน
หยอกล้อกันตอนนั้นเดินไปเซเว่นแพรจำได้เลยหาคนเดินไปด้วยสองคนเนี่ยหาคนเดินไปด้วยแพรก็เลยอาสาว่าโอเคเดี๋ยวเดินเป็นเพื่อนแพรยืนอยู่ตรงกลางหลีกับเช่อยู่ตรงนี้อยู่ดีๆมันจิกหัวกันอะแล้วมันดึงหัวกันเงี้ยจนแพรต้องบอกว่าหยุดแพรไม่หยุดไม่เดินนะมันก็โอเคดีกันแล้วก็เดินเหมือนเดิน
เล่นกันเฉยๆค่ะมันเที่ยว
ถ้าสมมติว่าเราหลับใช่ปะแล้วเราตื่นมาทุกอย่างมันเป็นอีก multiverse นึงอะคิดว่าวง RedSpin เป็นวงแบบไหน
ถ้าวงเราเหรอ
ปั่นกว่าเดิมเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนี้เลยปะ
เป็น เออน่าจะเป็นอย่างนี้หนูว่าไม่มีใครสามารถเปลี่ยนพวกเราได้ค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมว่าแบบความเป็นแดงปั่นที่มันจะยังคงเหมือนเดิมมันคือความอะไร
ความสนุกสดใส
แล้วก็มิตรภาพของพวกเราค่ะ
ความเข้าใจกันมองตาก็รู้ใจ
เป็นไงคงว่า
ที่พี่เขาบอกไงว่าแบบถ้าโลกกลับตาลปัตรอะไรเงี้ยพวกเราก็คือแบบว่าเป็นตัวแบบทำให้โลกกลับตาลปัตรมันก็เลยเหมือนเดิมเพราะพวกเราคือปั่นจริงใช่ไหม
ใช่ เพราะจริงๆแล้วที่โลกระบาดเพราะว่าเรานั่นเองจบ
แล้วถ้าสมมติว่าโลกมันกลับแล้วใช่ปะแต่ว่าวงของเราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้หนึ่งอย่าง เพื่อทำให้โลกนี้ดูน่าอยู่ขึ้น ทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรคะ
พูดได้ไหม
พูดดิ
อ๋อ
พี่แพร
พูดดิ
อ๋อ
พูดได้ไหมพูดดิ
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของโรคเนาะ
อืม
เออใช่
ใช่
เออใช
จริงๆไม่อยากให้มีแบบโรคภัยไข้เจ็บเลยค่ะแบบว่าอยากให้แบบทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงอะไร
่
ใช
เงี้ยแบบว่าออ่กมาใช้ชีวิตได้อย่างแบบสบายใจไม่ต้องแบบคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เนี่ยพรุ่งนี้พี่แพรก็หายเลย
ใช่
เออ
ใช่อ่ะแต่คือตอนเนี้ยแพรเป็นหวัดใช่ไหมคะ เวลาพอคนเราเดี๋ยวช่วงเนี้ยเวลาคนเป็นหวัดอ่ะทุกคนก็จะ panic แล้วว่าเป็นโควิดหรือเปล่า ตัวแพรเองอ่ะเป็นโควิดมาสองรอบแล้วแพรก็ยัง panic อยู่เลยว่าจะเป็นหรือเปล่าเงี้ยแพรก็ต้องไปหาหมอแบบเฮ้ยไป
ตรวจนู่นตรวจนี่
ตรวจว่าเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงได้รู้ว่าอ๋อมันคือผลกระทบแบบหลังจากที่เป็นโควิดนะอะไรเงี้ยแบบภูมิเราตกเวลาเราแบบพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยแพรก็เลยอยากให้ว่าเออแบบเปลี่ยนเลยให้แบบพวกโรคอะไรพวกเนี้ยแบบหายไปกลับมาเป็นเหมือนแบบประมาณช่วง3-4
หายไปหมดเลย
ปีที่แล้วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากมินิอัลบั้มของพวกเรา RedSpin นะคะชื่อว่า Multiverse of Love Spin นะคะพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆในทุกๆเพลงเลยเราได้มีส่วนร่วมในทุกๆรายละเอียดเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็แบบสมหวังกับที่แบบไม่ใช่
สมหวัง
อ่า
รอคอยเพราะว่าเป็นอัลบั้มแรกของเราหลังจากที่เดบิวต์มา3ปีแล้ว
ใช่ ใช่พวกเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญก็
แล้วก็ Candy Channel นะคะทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะคะคอนเทนต์สนุกแบบนี้หาไม่ได้หรอ
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
จริงค่ะ
กิ้ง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 
ทุกคน
ดูกันไปนะคะปั่นวิวไปค่ะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย ขอบคุณค่ะ
สองแก้วเนี่ยคะเราจะเรียนเชิญพี่ๆดูแลพี่เลี้ยงดูแลของเราสองคนนะคะที่เป็นกรรมการตัดสินเราเรียนเชิญค่ะ
เรามากินได้ไหมคะ
กินแก้ไหมกินแก้ไหมคะ